วันนี้เบต้ากวนมะม่วง
อุ๊ยเจ็บจังเลย
คนไปลูกคนไป
ข้อมะม่วง มะม่วงมันเดินตรงนั้นนะเหมือนใครเดินเลยอะ ใครทำเดินอะ
คนไปเรื่อยเดี๋ยวมะม่วงไหม้คนไป
จะขึ้นที่
มะม่วงกวนเบต้า
ไม่ เพราะว่าแม่
ครับ
มะม่วงกวนเบต้า
ครับ
มะม่วงกวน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 กวนวันมันวันวันมะม่วงมันมะม่วงมัน